สวัสดีจ้า หุ่นยนต์น้องไก่มารายงานตัวแล้วจ้า วันนี้มาพร้อมกับพี่วัว พี่ควาย พี่ king kong พี่ม้า พี่ช้างนะจ๊ะ นี่หุ่นยนต์น้องไก่ตัวนี้ พร้อมแล้วจะมารายงานตัวสู้ๆ เปิดตรงนี้ โอ้ มาถึงก็จะแบบ ยิงเลย ปึ้งปิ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 ้งโอ้ชนถอยหมุนๆอย่างนี้นะจ๊ะ โอเค เรามาดูพี่วัวกันต่อเลยดีกว่าจ้า เดินวนกลับมาอีกสักรอบจ้า และก็พี่วัวอีกตัวสีแดง ด็อกหมา คอง โอ้ คองตัวนี้สีส้ม มีฐานไหมนะ ไม่มีฐาน มายืนก็โชว์ตัวเท่ๆเฉยๆ และม้ายูนิคอร์น แมมมอธ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่อง Chicken Fighting ให้ดูนะจ๊ะ เราซื้อมาตัวละ100 บาทนะจ๊ะ นี่ มีสองสีเหลืองและแดง ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ